เหนื่อยเหนื่อย หนักหนัก พี่แต่งงานกับคนจีนเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวต้องถามโอ้โคอาล่าโคอาล่ายังไม่มีครับ แต่โคคาโคล่ามีนะครับผม ใครจะทำอะไรก่อน เอาหมีหมุน เอาหมีหมุน เองอะทำอะไรได้สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับเอาไม่ทำอะไรเอาไปกินก่อนคำหนึ่งเอาขาว ไม่ต้องจบอะไรก็ได้ครับให้มีความสามารถก็พอครับ แล้วก็พูดง่าย ๆ เลยก็คือมีเส้นมีสายมีญาติที่เคยทำงานอยู่ที่นี่ก่อน สวัสดีคุณสายนาทีด้วยนะครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับเอาไปงำอ้าวไปแย่งเพื่อน เอ้ยเพื่อน ไปแย่งเพื่อนได้ไงเราน่ารักใช่ไหมครับ เอ้าสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีเออสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีเออสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีเออสวัสดีสวัสดีเอากระโดดกระโดดเที่ยวชีไรโอเคเอาตัวนู้นหมุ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 นลูกหมุนหมุนเออเอาไป ตัวนู้นหวัดดีหวัดดีด้วยความรุนแรงเอ้ยหวัดดี สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทางบ้าน125คนดู สวัสดี เอาไปลูกเอาไปงำโอ้ยโยนไม่ถึงเอาสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งกลับจากตลาดใช่ไหมครับน่ารักจังเก่งจังเอาสวัสดีครับแล้วลูกสวัสดีครับสวัสดีครับเอาสวัสดีครับสวัสดีเช้าๆหน่อยลูกสวัสดีครับเอาไปงำเดี๋ยวผมต้องทำกล้องประมาณไหนสวัสดีครับเด้อเช็ดหน้าเช็ดตาเช้าๆล้างหน้าเช็ดหน้าเช็ดตาเขากินอะไรเป็นขนมปังครับ ขนมปังที่ทำมาให้น้องๆสัตว์โดยเฉพาะครับ ไม่ได้มีส่วนผสมอะไรมากมายเลยเอาสวัสดีครับก่อนเร็วเออเอาเอาตาเองอะโชว์หน่อยเอาเกามือคันมือเอาเที่ยวฉีไรเที่ยวฉีไรเที่ยวฉีไรขอบคุณคุณเอมมี่ด้วยนะครับสำหรับรักนะมากๆ โอ้ยโทษทีโยนไม่แม่น เอ้ยมาเอาใหม่มาเอาใหม่มาเอาใหม่หมุยน่ารักทุกตัวเลยใช่ครับหมุนกันใหญ่เอาไปเอาใหม่เอาเออเอาหมุนเออโดดนะหมุนเอาจวดจวดเออนะจวดจวดน่าไปเที่ยวจังก็ ถ้ามีแผนมาเที่ยวต่างประเทศยังไง ก็มาหาน้องๆได้นะครับขอบคุณพี่กุลทิลาสำหรับไข่ดาวนะครับ เอาขาวยืนขึ้นขาว ขาว ขาวหมุนหลายรอบแล้วเอาไปกินขาวอึ๊บเอ้าตัวข้างหลัง สวัสดีด้วยความรุนแรงเอ้ยสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีด้วยความรุนแรงอึ๊บงามโอ้ยงามโอ้ยโยนไม่ถึงน้องอีกแล้วขอบคุณคุณจัดด้วยนะครับสำหรับการติดตามขอบคุณคุณพี่สายนาทีสำหรับดอกกุหลาบขอบคุณคุณคานซ่าสำหรับคานแชร์นะครับ น้องจับได้ไหมคือผมไม่ทราบเหมือนกันครับ ผมไม่เคยเข้าไปหาน้องๆข้างในเลย แต่น้องๆเคยอยู่เคยโชว์ความสามารถอยู่ที่ลานโชว์ความสามารถอยู่นะครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วลูกสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค เอาไปงำขอบคุณคุณเนเน่เอ้ยใครทำปากแก๊บแก๊บเองใช่ไหมทำปากแก๊บแก๊บเมื่อกี้เอาไป เอาไปตัวใหญ่ ตัวใหญ่ทำไงได้ลูกสวัสดีครับเร็ว โอ้ยนั่งลอยหน้าลอยตาเอาไปงำ เนี่ยทำปากเงียบเงียบเงียบเห็นไหมน้องทำปากเงียบเงียบ เก่งจังรู้เรื่องใช่ครับสวัสดีพี่ตาต้าสาวอุดรที่อยู่เกาหลีด้วยนะครับเอาตบมือแล้วตบมือเอากระโดดกระโดดตบมือกระโดดตบมือเออนะโอเคเอาไปงำ เก่งมาก เอาหมุนเอาหมุนเอาโดดเอาหมุนเออหมุนหมุนหมุนน้องสวัสดีคุณโรสด้วยนะครับเอาไปงำ ขาวรอบเองแล้วขาว ขอบคุณคุณโรสสำหรับหัวใจส้มเอาขาวเอาค่อยๆหมุนลูกค่อยๆหมุนเออค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนหล่อๆเลยลูกเอาไปขาว งำ มารอบเองแล้วสวัสดีด้วยความรุนแรงสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอาไปลูกอึ๊บ หมุนหลายรอบพ่อไม่เห็นสักทีใช่ไหมครับเนี่ยผมพยายามไล่ให้จากตัวแรกไปอันนี้เห็นไหมเห็นไหมสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับอีกรอบ สวัสดีครับสวัสดี187คนดูนะครับนี่พาน้องๆมาสวัสดีนะครับนี่คือน้องหมีน้ำตาลที่อยู่ประเทศจีนนะครับผมโมนาสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะครับเอาไปงำกระโดดอ่ะกระโดดตบมืออ่ะเที่ยวเที่ยวชีไรเที่ยวชีไรเออโอเคนะข้ามไปนู่นเลยสวัสดีด้วยความรุนแรงสวัสดีด้วยความรุนแรงเออน้องไม่ได้ถูก ไอ้จะไอ้แม่นมาก ไม่ใช่ผมโยนแม่นนะครับน้องๆงับแม่นเอ้า จอดหมุนหมุนเออนะหมุนเอาไปเอาขาวไปใส่ ขาวไปใส่ เอาขาวยืนขึ้นแล้วหมุนลูกชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือเอาหมุนชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ขอบคุณคุณมิกห้องเย็นด้วยนะครับสำหรับการติดตามเอาไปขาว งำเห็นไหมครับหมุนหมุนอ่ะชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนหมุนลูกหมุนจอด จอดจอดลูกจอดเออนะโอเค นะ บนไปหาเจ้าขาว ขาวลูก ค่อยๆหมุนไปลูกค่อยๆหมุนไปขอบคุณคุณสุภาพร นะครับสำหรับการได้ repost คุณ ชิดไซ หรือเปล่าสำหรับการแชร์เอาหมุนใหม่ลูกหมุนใหม่หมุนใหม่ขาวขาว ขาวหันหน้านะครับผม อ้าววนมาถึงรอบเองละ ตอนนี้วนมาถึงรอบเองละสวัสดีครับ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  เอ๊ สองตัวนี้เขาเป็นแฟนไหมเนี่ยอันนี้ตัวผู้อันนี้น่าจะตัวเมียอันนี้บ่นแฟนใหญ่เลยนั่งอยู่เฉย นั่งอยู่เฉยไม่ช่วยกันทำงานเอาจ้านชีไล จ้านชีไล จ้านชีไลเออเช็ดหน้าเช็ดตาเออน่ะเช็ดหน้าเช็ดตาลูกเอาไป ก็เลิกบ่นแฟนได้แล้วหวัดดี morning ครับคุณอันน้องฟังภาษาจีนไทยรู้เรื่องหมดก็ ผมน้องฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะครับผมพยายามพูดภาษาจีนถ้าสังเกตเนี่ยอย่าง เที่ยวชีไลเที่ยวชีไลก็กระโดดนะครับเที่ยวชีไลคู่จังคู่จังคู่จังก็คือตบมือนะครับผม ไม่ใช่ Bangkok Zoo ครับ China Chinese Zoo Chinese Zoo ครับผมบ่นแฟนไม่หยุดใช่ครับบ่นตั้งแต่มาแล้วเนี่ย เหมือนแบบนั่งทำอะไรไม่ช่วยเพื่อนลุกขึ้นมาทำงานหน่อยนี่ ขอบคุณคุณหนูแนนด้วยนะครับสำหรับการติดตามอ้าวสวัสดีครับแล้วลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับด้วยความรุนแรงเอาไป ไปนั่งไกลไกล คิวเองแล้วรู้ตัวด้วยเอาหมุนจ้ะ รู้ตัวได้ว่าคิวถึงคิวแล้วงำสวัสดีครับคุณอาลีขอบคุณคุณข้าวมันไก่35ด้วยนะครับสำหรับการติดตามสวัสดี792ท่านนะครับขอบคุณคุณพีรพัฒน์สำหรับการติดตามคุณอาลีด้วยนะครับขาว คิวเองแล้วลูกยืนขึ้น เอาจวน อัน อัน เอาไป งำ ขอบคุณคุณปักเป้านะครับคุณฟู้ดเลเบอร์ด้วยนะครับสำหรับการติดตามไปหาสมคิดหรือยังคุณเอสไซไปหาแล้วครับก็เดินออกจากสมคิดมาก็มาเจอน้องช้าง ไม่ใช่มัน ออกจากสมคิดแล้วก็น้องช้างแอฟริกามาหาน้องหมีน้ำตาลพอดีเลยครับผม โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับคุณนิชาแต่ไม่ดีกว่านะครับไม่เข้าไปดีกว่าน้องๆเยอะเกินครับผม สวัสดีครับสวัสดีคุณอเนกด้วยนะครับผมเมืองอะไรครับเขตหูโจวเมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียงครับคุณชิชา ขอบคุณคุณ วาวคุณวิวหรือเปล่าสำหรับการแชร์สดคุณมุงหนิงสำหรับการติดตามด้วยนะครับสวัสดีทุกท่าน886คนดูนะครับเอ้าตาเองละรอบเองละสวัสดีครับสวัสดี888อุ้ย888เลขสวยมากเลยลูกสวัสดีครับเร็ว ขอบคุณคุณพี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ด้วยนะครับสำหรับรักนะมากๆน้องกินอะไรเป็นขนมปังครับขนมปังที่ทำมาให้น้องๆโดยเฉพาะเลยครับผม ลุกขึ้นมาเช็ดหน้าเช็ดตาล้างหน้าล้างตาลูก เช้าเช้าเก่งมาก รู้ด้วยว่าตื่นเช้ามาต้องล้างหน้าแปรงฟัน เลิกบ่นแฟนแล้วหันมาทางนี้ สวัสดีค่ะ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  ใช่ครับโอ้วันนี้ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่เข้ามารับชมรับฟัง live สดของควาญต้นนะครับ ในส่วนของช่องน้องช้างแอฟริกาขอบคุณทุกคนมากเลยครับก็สามารถกดติดตามพวกเราไว้ได้นะครับในส่วนวันทำงานเนี่ยก็จะเป็นผมพาทุกคนมาเที่ยวลัดเลาะผมพาทุกคนมาเที่ยวลัดเลาะผมพาทุกคนมาเที่ยวลัดเลาะเซาะเมืองจีนประมาณนี้แหละครับในส่วนของวันทำงานก็จะเป็นการ live สดน้องสมคิดช้างแอฟริกาแสนซนนะครับผมขอบคุณสำหรับการแชร์ด้วยนะครับน้องๆน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยครับ อ่ะ เจ้าบุ เจ้าอ่ะเจ้าชิไลเจ้าชิไลโอเคเอาไป ตาเองแล้วตาเองแล้วหวัดดีนะลูกหวัดดีด้วยความรุนแรง เอาหวัดดีด้วยความรุนแรงเองนั่นแหละหวัดดีหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ ใช่ครับติดหล่อเช็ดหน้าตลอดใช่ไหมครับคุณน้ำฝน อ๋อผมฝึกหมีไม่เป็นครับผมฝึกเป็นแต่ช้างเอเชียกับช้างแอฟริกาครับผมคุณหนุ่ย หมีฝึกไม่เป็นเลยครับสวัสดีพี่ต่ายด้วยนะครับขอบคุณสำหรับ หัวใจส้มนะครับผมรอบเองแล้วรอบเองแล้ว เองนั่นแหละเองนั่นแหละไม่ใช่เองข้างหลังอะ ข้างหลังอะพ่อหนุ่ม ขอบคุณคุณน้ำหวานด้วยนะครับสวัสดี945ท่านนะครับ ข้างหลังอะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเองนั่นแหละจ้านชีไร นั่นแหละโอ้ยกว่าจะรู้ตัวเอาจ้วจ้วเอากว่าจะรู้ตัวเอาจ้วจ้วเอากว่าจะรู้ตัวเอาจ้วจ้วโอเคปั๊บนับ โอ้ยตก แล้วก็วนกลับมาหาเจ้าขาวมาแต่เช้าใช่ไหมครับขอบคุณคุณ ทองธนรัตน์ด้วยนะครับสำหรับ หัวใจส้มขอบคุณคุณไทเกอร์สำหรับการติดตามนะครับ คุณ จ๊าบด้วยหรือเปล่า ขอบคุณคุณ อ้ำ